ดีค่ะ หาเสื้อผ้าใส่ไปทำงานค่ะ อืม ช่องอื่นเขาทำเชฟกระทะแตกไทยโย <laughs> มัวแต่ดู YouTube ทำ กระทะไหม้ ไม่ธรรมดา เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปทำ ทำธุระกัน สองตัววันนี้อากาศดีค่ะ ก็ใส่เสื้อผ้าหาเสื้อผ้าใส่นิดนึง เอ้ยวันนี้ก็รีบๆเร่งๆน่าจะสาย โอเคไหม แซ่กมากเซ็กซี่ โอเค วันนี้เราจะไปเที่ยวค่ะวันเสาร์ ทำธุระนิดนึงแล้วก็จะไปเที่ยว เที่ยวไปเที่ยวไทย ไม่ได้เที่ยวไหนหรอก ไม่น่าจะได้ไปเที่ยวไหน น่าจะได้ ก็จะหาฟอร์มแล้วก็จะไปทำงาน เย็นค่ะ ผมก็ยังไม่ได้หวีตื่นเช้ามา มัวแต่ดู YouTube ไม่เป็นไร สระผมทุกวันมันก็ อ้าวหนังยางรัดผมหายไปใส่ วันนี้ไม่มีคอนเทนต์ค่ะ ก็เลยให้ดูกิจวัตรของไทญ้อซะหน่อย ว่าอาการจะมาประมาณไหน กระเปิบกระปาบ อยู่อย่างนี้ตลอด อยู่จังซี่ตลอด เอาละเด้อบัดนี้เด้อ เอายางรัดผมเอา ยางรัดผมก็อยู่ในแขน <laughs> แต่ดันหาไม่เจอ เป็นยังไงล่ะ ถ้าจะย้อมไม่จุกก็ทิ่มตา เพราะว่า ให้ดูสไตล์ มันจะเป็นอย่างเงี้ยทรงผม แล้วมันก็จะเข้ามาตาก็ได้เรื่องไปหนหนึ่งแล้วต้องหาหมอหยุดไปทั้ง นี่เนาะ มันก็หงุดหงิดอยู่นะไว้ผมยาวแต่ว่ามันจำเป็นเนาะเวลาทำงานมันต้อง ต้องได้รวบ รวบให้หมด ก็จะมาสไตล์จุกๆ ไม่หวีก็ไปได้ค่ะ <laughs> อยู่ที่นี่ หมกหมกซกมกถือว่าเป็นเสน่ห์มีความเท่ในตัวนะคะ <laughs> โอเค นั่นได้ตั้งสามนาทีเลยอยู่มุมนี้ไปก่อนนะคะ ขอใส่รองเท้าก่อนค่ะ ยังไม่ทัน เดี๋ยวสิบทัน วันนี้ก็ เช้ามาทำอะไรไม่ทำอะไรเลยเช้ามา ลุกมาทำโน่นทำนี่ให้ลูกแล้วก็ ปวดหลังมาก วันเสาร์เนาะวันไหนหยุดก็อยากจะพักผ่อนก็ นอนดู YouTube ไปเกือบทุกช่องก็ฝังตัวอยู่กับน้องปอแดง <laughs> เกือบทุกวันปอแดงพี่รัน สายเรา เอ๊ะวันนี้วันนี้ทยอมีธุระต้องไปซื้อกับข้าวด้วยแล้วก็นั่นแหละวันนี้ช่วงบ่ายก็เลยจะไม่ว่าง ก็เลยจะไปหา อากาศเย็นไหมเนาะไม่มีแดดเลย แต่ว่าถ้ามีเสื้อหนังอ่ะอยู่ได้ไงออกร้อน ออกร้อนอันนี้ก็คือบ้านไทญ้อค่ะรกมาก มีทุกมุมถ้าปิดกระดุมอย่างนี้แล้วก็จะร้อน แต่คนที่นี่เขา <coughs> ไม่ใส่แจ็คเก็ตแล้วค่ะวันนี้เพราะว่าอากาศ ร้อนเรียบ ตะกี้ก็คุยกับน้องที่เคยอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพเนาะ น้องเป็นญาติกันเป็น น้องสะใภ้เลยแหละ <laughs> ไม่ได้เจอกันมาตั้ง เกือบสิบกว่าปีแล้วดีใจมากเดี๋ยวเขาจะมาเยี่ยมเขาบอกว่าเขาจะไปสวีเดนก่อนแล้วจะแวะมาเยี่ยม <laughs> ก็ได้คุยกับแม่กับญาติพี่น้อง ไม่มีครีมทาหน้าด้วยวันนี้หน้าแห้ง หาอะไรมาหยอดตาหน่อยดิ หาอย่างมาหยอดตานั่น อ๋อ แต่ยอก็ต้องหยอดทุกวันค่ะไม่หยอดไม่ได้ โอ้ย ห้านาทีแล้วไปหยอดตามาได้อีกหนึ่งนาที <laughs> หยอดมาแล้วค่ะ ดูความฟาง อื้อหือ มองไม่เห็นอะไรเลย ซักผ้าไปด้วย เครื่องซักผ้าก็อยู่ตรงนี้ ครัวก็ตรงนี้ อันนี้ก็ที่สุมไฟค่ะ ที่เป็นกองฟืนปองไอเนี่ย แล้วก็ มีที่ทำความร้อนเป็นพื้น แล้วก็มีที่เปิดด้วย แล้วแต่วันถ้าหนาวจะจัดมันต้องมีครบ เปิดหรือไม่เปิดนั้นอีกเรื่องเนาะ <laughs> แต่ส่วนมากไทญ้อชอบฟืน มันอุ่น มันหอม แล้วเราทำเนื้อแดดเดียวได้ด้วย <laughs> ทั้งงก <laughs> ทั้งเหนียว ทั้งงก โอเคค่ะ หกนาทีก็ มันโหลดมันจะมาเร็ว เพราะไทญ้อเน็ตหมดแล้วค่ะ แค่มาทักทายค่ะ วันนี้ไม่มีคอนเทนต์ค่ะ เจอกันใหม่นะคะ